หากคุณต้องการบริการเติมเกมออนไลน์ที่รวดเร็วและเติมง่ายได้ตลอด 24 ชั่วโมง ขอแนะนำเติม .in.th บริการเติมเกมออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็น LOL Wild Rift LOR Valorant และเกมอื่นๆ อีกมากมาย อย่าลืมสมัครสมาชิกเข้าสู่ระบบและกรอกโค้ด edwinx เพื่อรับส่วนลดเพิ่มเติมนะครับ ขั้นตอนการเติมง่ายๆเพียงแค่กรอกชื่อในเกมพร้อม Hashtag เลือกราคาที่ต้องการเติม ยืนยันราคาที่ต้องการและกดชำระเงินได้เลย โปรโมชั่นพิเศษสำหรับลูกค้าที่ต้องการเติม LOL Wild Rift ลดราคากันจุกๆไปเลย ทางร้านมีเพจด้วยนะ อย่าลืมไปกดติดตามเพื่อดูโปรโมชั่นอื่นๆหน้าเพจด้วยล่ะ โอเค Death Dance เขาทำอะไรกับมัน Cauterize ไม่มีผลกับ minion และ monster อีกต่อไป โอเค แต่ก่อนนะครับผม เอฟเฟกต์เลือดไหลเนี่ย อ่ะ เผื่อใครยังไม่รู้นะ Cauterize คืออะไร คือเวลาที่คุณแบบว่าโดนโจมตีถูกไหม มันจะเอา damage ส่วนหนึ่งอะเก็บไปก่อน สมมุติคุณโดน 100 ใช่ไหม เขาจะเปลี่ยนไอ้100นั่นนะเป็น delay damage ที่ได้รับเข้ามา เป็นเวลาสมมติเนี่ย3วินาทีถูกไหม ก็จะเอา 100 มาหาร 3 แล้วก็มาลดให้ครบ 100 ภายใน 3 วินาที หากคุณฆ่าแชมเปี้ยนอีกฝั่งหนึ่งได้ก่อน 3 วินาทีนั้นอะเลือดไหลเนี่ยก็จะหายไปเผื่อใครไม่รู้นะ แต่ก่อนอะคือมันมีผลกับ monster ด้วย คือแค่มอนตีมันก็เลือดไหลแล้วอะไรอย่างเงี้ย มันทำให้การฟาร์มช้า แล้วก็มันทำให้แบบว่าอยู่ดีเราโดนมอนป่าตีตายก็มีเคยเห็นกันอย่างนั้นจริงๆนะ ตอนนี้คือเขาก็ออกไปแค่นั้นแหละ เหมือนกับการแก้ bug มากกว่า มันคือการแก้ bug ส่วนนี้นะ อัปเดตส่วนประกอบ โอเค Dead Man Page ก็คือเหมือนที่ผมพูดไปนะ Dead Man มีของเปลี่ยนใหม่ใช่ไหม Dead Man คือตอนนี้คือมันแบบว่ากัน slow ละกัน slow 20%นะ โอเค Edge of Night เปลี่ยนของ Harmonic Echo เปลี่ยนของ เมื่อกี้ก็พูดไปหมดแล้วนะตรงส่วนนี้ Hunting Guide คือไอ้หน้ากากเผาอะราคาลดลงจาก 1,100 เหลือ 900 แล้วก็พลังชีวิตลงอีก 50 หน่วยอ่ะฮะ Hexdrinker Hexdrinker คืออะไร Hunting Guide คือนี้ Hexdrinker คือ อันนี้คือ Hexdrinker ดาบต้านเวทอ่ะก็ราคาถูกลงนะ Hexdrinker ราคาถูกลง100แล้วก็พลังโจมตีเพิ่มขึ้น 5 หน่วย แล้วก็ต้านทานเวทลดลง 10 หน่วย ก็ต้านทานเวทลดลง 10 หน่วย อันนี้คือ nerf เพราะโดยปกติแล้ว เวลาคุณที่คุณจะออก Hexdrinker อ่ะคุณต้องแบบว่าออกมากรณีที่อีกฝั่งอ่ะเป็น AP มันเกมมันนำอ่ะอีกฝั่งอ่ะเกมนำเราไปเกมตามใช่ไหมและอีกฝั่ง AP มันแรงจัดคนที่แบบว่าเล่นสายไอสาย fighter เขาถึงออก Hexdrinker กันไอการที่เขาไป nerf เนี่ย nerf ต้านทานเวทลดลงอีก 10 หน่วยนี่คือแย่นะ บอกเลยว่าแย่แย่จริงๆนะอันนี้ถึงแม้ว่าเขาจะเพิ่มพลังโจมตี 5 หน่วยแต่ผมว่ามันไม่ใช่ point อะ point มันคือกูออกมากันเวทโว้ย ออกมากันเวทโว้ย ไม่ได้ออกมาเอาพลังโจมตี อันนี้คือการ nerf Hexdrinker และการ buff mage buff mage ไกลๆ buff AP ไกลๆโอเค ไม่มี passive lifeline แล้ว my god passive lifeline คืออะไร มันคือ passive เดียวกับ Static Gate อะไอมือแดงอะอ่ะของใครไม่เห็นภาพนะ มันคือ passive มืออันเดียวกับมือแดงอะ lifeline อะเมื่อพลังชีวิตต่ำกว่า 35%ใช่ไหมคุณจะได้โล่ ถ้าเป็น Static Gate อะมันจะเป็นโล่ขาวถูกไหม แต่ถ้าเกิดว่าเป็นไอ Hexdrinker มันจะกันเป็นกัน AP กันมันเป็นโล่กันเวทอย่างเดียวอะเอาออกไปก็ nerf ครับ มัน nerf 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 ตรงๆเลยตรงนี้โอ้ Hexdrinker ใครจะไปออกก็อย่างงี้ โอเค Horizon Focus ได้เจาะก่อเวทอ่ะพูดไปแล้ว Hullbreaker nerf โอ้ ไอเทมทำมาหากินของสายนี่เนี่ยไอเทมทำมาหากินของสายดันนะ nerf nerf คือเพิ่มราคา100โอ้โห ถ้าเกิดว่าคุณไม่ชนะใน lane phase คุณน่าจะออกไม่ได้ตอนนี้แต่ก่อนคือแพ้ lane phase ก็หรือเสมอ lane phase ก็ยังพอไหว แต่คือตอนนี้คือแพ้ lane phase นี่คือก็ยากละที่จะออก แต่ว่าสิ่งที่ได้มาคือ1กับ100คือได้เลือดเพิ่มมา25หน่วย ก็ไม่คุ้มไม่คุ้ม ผมว่าเท่าเดิมแบบเดิมดีกว่าก็ nerf nerf สายแยกดันนะ Infinity Orb โอเคลดอันนี้เพิ่ม 7%พูดไปละ Jarim Fist โอเคก็ลดลงนะ nerf อีก nerf อีกโจลินซิฟนี่คืออะไรวะนะครับโอเค มันคือไอ้นี้มันคืออันเนี้ยเนี่ยไอเทมที่จะออกเป็นซาลิเกตอะเออโจลินฟิตเนี่ยโอเค Last Whisper Last Whisper คือไอเทมที่เป็น เจาะเกราะของสาย AD อ่ะมันคือไอเทมกลางมันคืออันนี้ Last Whisper Last Whisper มันเขาทำอะไรเนี่ยเพิ่มฮะเพิ่มขึ้นฮะราคาเพิ่มขึ้น 200 ฮะ
มันแพงเออจอเพิ่มขึ้น5%
จากก่อนเขาขึ้น5%ฮะโอ้โหกันเกมคือเขากันที่แบบว่าเกมนำอ่ะกันในพวกที่บางคนไม่ออกเป็นสายจอเกาะเพียวๆเหมือนไอยีเซล่าอย่างเงี้ยเขากันเนี่ยเกม snowball นะเนี่ยเขาทำอย่างเงี้ย nerf ได้ตรงจุดไหมก็นิดนึงเรนดี้ทอร์เมนก็ไอหน้ากากเผาอ่ะก็ได้เลือดเพิ่มขึ้นได้เจาะเกาะเวทใช่ไหมดิสเบนตีใช้ skill หนึ่งครั้งตีต่อไปเป็น AP อ่ะแรงอยู่ Lost Chapter Lost Chapter ก็คือไอมันคือขั้น2ที่จะเป็น มันคือขั้น2ที่จะออกเป็นไอเนี้ยจะออกเป็นเรเนโคอ่ะเออมันคือไอหนังสือเวทอ่ะไอหนังสือเวทก็เหมือนกับที่ผมพูดไปนะพวกนี้คือมันเหมือนเลยเนี่ยได้ลดราคาลงได้พลังเวทเพิ่มขึ้นใช่ไหมแล้วก็เอาออกไปคือเร่ง skill แต่ก็ถือว่าก็ไม่ได้แย่นะเพราะเร่ง skill ก็ไปอยู่กับอีกอันหนึ่งแทนไอเทมใหม่ที่เป็นแหวนแทน Mantle the Twilight Hall อันนี้ก็ไม่มีอะไร Maw the Mortuous อันนี้ก็เหมือนกับออก Hexdrinker 2อันแทนตอนนี้เอา Lifeline ออกไปผมพูดไปแล้ว nerf ของปลอมอันนี้อย่าไปหาออกไม่น่าออกเลยตอนนี้ไอ้มอมอเทียสเนี่ยโมเนโลโมเนคอนก็เจาะเกาะเวทก็แต่ก่อนนะมันได้อัตราการเจาะเกาะเวทเอ๊ะมันคือตัดเลือดเวทมันคือมันได้เจาะเกาะเวทมา 7% แต่แล้วก็เอาอันนี้ออกหายไป 10% แทนเนี่ยแต่ก่อนนะครับผมถ้าความเสียหายธรรมดาติด 40% ใช่ปะใช้ไปอีกฝั่งมีพลังชีวิตน้อยน้อยกว่า 50% มันจะติด 60% ตอนนี้คือแบบว่าเป็นแค่ 50% เป็น 50% ตลอดการไม่ใช่แบบว่า 40-60 แล้วป่านนี้นี่คือ adjust นะตรงส่วนนี้ Mortal Reminder พูดกี้พูดไปแล้ว Nashor's Tooth ไม่มีอะไรมากก็แค่เปลี่ยนของข้างในเฉยรวมๆเหมือนเดิม Needle Lark Loss ก็คือ 1,500 ก็การออกไอ้ Nashor's Tooth ปะไม่ก็ไม่มีผลนะอันนี้ไม่มีผลอะไรมากเดิมๆอันนี้เดิมๆโอ้ไอเทมเปลี่ยนเยอะมากๆเลยเนี่ยเพลกใช่ไหมไอที่จะไปออกเป็น Black Cape อะราคาลดลง100แล้วก็ได้พลังชีวิตลดลง25หน่วยโอเค Rabadon's Deathcap ได้พลังเวทลดลงได้เจาะเกราะเพิ่มขึ้นโอเค ของดีเลยเนี่ยโอเคตอนนี้คือแต่ก่อนคือเพิ่มพลังเวท 40% นะตอนนี้คือเพิ่มพลังเวท 20 ถึง 45 โอ้โห Rabadon ได้สเกล 45 นะเว้ยตอน late game จริงๆอ่ะโอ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 แต่ตอนต้นเกมนะถ้าคุณออกต้นเกมอย่างเงี้ยถ้าคุณออกต้นเกมมันก็จะได้แค่ 20% นะก็หมายความว่าอะไรหมายความว่า Rabadon เนี่ยคือเป็นไอเทมที่คุณไม่ควรจะออกตอนต้นเกมเป็นชิ้นที่2ชิ้นที่1ชิ้นที่2แล้วตอนนี้ Rabadon ออกจะเป็นคนชิ้นจะเป็นชิ้นที่4 5 6แทนที่จะเป็น1 2 3ยิซิล่าจำไว้นะมัน nerf Rabadon ต้นเกมตอนนี้ครับผมมัน nerf พลังชีวิตเวทพื้นฐานอีก10หน่วยนะ Rescue Bow อันนี้ก็ไม่มีอะไร แต่ได้ของใหม่นะเนี่ยได้เอฟเฟกต์ใหม่คือจะสร้างความในการ จะสร้างการโจมตีจะสร้างโบนัสความเสียหาย 15 หน่วยเป็นผลพิเศษของการโจมตีเป้าหมายก็ทำให้ตีแรงขึ้นอีก 15 หน่วย Riftmaker เมื่อกี้ผมพูดไปแล้วได้จากเกาะเวท Rod of Ages ได้จากเกาะเวท Runaan Hurricane จาก 2008 เป็น 2009 cri จาก 25 เป็น 0 ฮะแพงขึ้นลด cri เหลือ 0 อ๋อ มันกลายเป็น Runaan กลายเป็นของ
Damage
Adaptive แทน แล้วก็เอา cri ออกไป ปรับเปลี่ยนใหม่ อันนี้คือการแบบ change จริง ๆ นะ การโจมตีสร้างความเสียหาย15 หน่วยแก่ผมไม่จะกับ โอเค ก็เหมือนกันได้ผลของไอ้นี่ไปนะเมื่อกี้ที่ผมพูดไปนะ Runaan ถามว่า Runaan ออกไหมเหรอ ก็ยังไม่ใช่ไอเทมหลักที่ออกอยู่ดีนะถ้าผมเห็นออกกันก็จะเป็นในพวก AD ที่มาเล่น AP ได้ แต่ว่า ก็ไม่ใช่ของหลักอยู่ดีปะ Runaan Seraph Embrace เม7% Serpent Fang โอเค อ่าน Serpent Fang ดิ Serpent Fang ใครไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะ Serpent Fang นี่คือ อันนี้ตัดเกราะครับผม มันคือตัดเกราะอีกฝั่งอะออกตีจนปุ๊บทำให้อีกฝั่งตีได้โล่ขาวลดลง Shield Reaver อ่ะ ใหม่ใหม่ การสร้างความเสียหายแก่แชมเปี้ยนศัตรูจะลดโล่ป้องกันที่พวกเขาได้รับเป็น 3 วินาที อ่ะ ตัดเกราะเหมือนเดิม แชมเปี้ยนระยะประชิดเจโร่ป้องกัน 10%ของการโจมตี 60%อู้สายตีใกล้ได้ลด 60%นะครับในขณะที่แชมเปี้ยนระยะไกลส่งผลโล่ป้องกันลด 45%เมื่อคุณสร้างความเสียหายแก่ศัตรูที่ยังไม่ได้รับผลจากสิ่งที่โล่ป้องกันถูกลดลงเป็นเปอร์เซ็นต์เท่ากัน โอเค ก็ปรับให้มันเป็นเหมือนกับอะไรนะ ปรับให้มันเป็นเหมือนกับ Oceanic Trident อะเอฟเฟกต์คล้ายๆกันเลย ก็เหมือนเดิม ก็คือตัดโล่เหมือนเดิมนั่นแหละ แค่แบบจำกัดสเกลเฉยๆว่า 60 กับ 45 นะ Sheen ถูกลง Sheen ถูกลง100 yeah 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 ก็ทำให้พวก Trinity พวก DY ถูกลงได้ปะเนี่ย Static Gauge อ่ะ พูดถึงเมื่อกี้เลย ผมพูดไปแล้วนะว่าเอฟเฟกต์มันคืออะไรนะ Lifeline เพิ่มประสิทธิภาพกลไกการสลายโล่ป้องกัน เมื่อโล่ป้องกันถูกใช้ไปบางส่วนเพื่อป้องกันโจมตีมันจะได้ปัญหาสุดล่วงหน้า คือหมายความว่าสมมติคุณมีเลือด 50 ถูกไหมโล่มันเด้งมาเป็น 75 โล่มันเด้งมา 25 หน่วย ทั้งหมดของคุณเลยมี 75 หน่วยถูกไหมคุณมีเลือด 50 ถูกไหมบวกกับไอ้โล่อีก 25 เป็น 75 ถูกปะคุณโดนโจมตีเข้ามา 50 หน่วย แต่ก่อนอ่ะคุณโดนโป้งทีเดียวทำให้เลือดคุณจะเหลือ 25 หน่วยเลย เพราะมันจะคิดล่วงหน้าไปเลยว่าเออเนี่ยโล่คุณอะลบโล่ล่วงหน้าไปเลย แต่ตอนนี้คือมันจะไม่คิดโล่ล่วงหน้าแล้วตอนนี้ ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะ Thornmail โอเค เมื่อแชมป์อันนี้คืออันเก่านะ เมื่อถูกแชมเปี้ยนศัตรูโจมตีสร้างความเสียหาย 20 บวกโบนัส 1%ของพลังชีวิตเป็นความเสียหายเวทแก่โจมตี คือสะท้อน damage เป็นยิ่งคุณเลือดเยอะมันยิ่งสะท้อนแรงอ่ะเออทำให้ติด Grievous Wound 10%เป็น 3 วินาที และหยุดการเคลื่อนที่ของศัตรูทำให้ติด Grievous Wound 60%คือถ้าเกิดคุณทำ CC ใส่อีกฝั่งหนึ่งตัดเลือด 60 เป็นเวลา 3 วิอ่าฮะ เมื่อถูกแชมเปี้ยนโจมตีจะสร้างความเสียหาย 20 หน่วย เท่าเดิมบวกโบนัส 6%ของเกราะโอเค เท่าเดิมบวกโบนัส 1%ของชีวิตที่ของพลังชีวิตปัจจุบันหรือพลังชีวิตสูงสุดวะไม่ได้บอกอีกแล้วเป็นความเสียหายแก่พลังชีวิตโจมตีทำให้ติด Grievous Wound 60 โอเค แต่ก่อนมันต้องเป็น 40 60 ใช่ไหมตอนนี้คือเปลี่ยนเป็น 60 ล้วนๆเลย ดีครับ ดีเลย เพราะ 60 มันจะใช้แต่ก่อนมันต้องแบบว่าทำ CC ใส่ศัตรูถูกไหม ตอนนี้คือไม่จำเป็นต้องทำ CC แล้วแค่ตีธรรมดา ตีธรรมดาหรือใช้ skill ใส่อีกฝั่งธรรมดาก็ติด 60 แล้ว โอ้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 ดีครับผมดีเลย อันนี้ดีเลยนะ Thornmail เนี่ยคือ buff มา แต่ผมอยากรู้ว่ามันแบบมันเป็นแบบว่าพลังชีวิตอะไรสูงสุดของตัวเองเนี่ยน่าจะเป็นสูงสุดนะตรงส่วนนี้ซิลก็เพิ่มขึ้นแพงขึ้น100คีเพิ่มขึ้น 15 หน่วย <laughs> ก็ดีก็ดีไอที่เอาออกไปนะ Banshee Lord Dominik อันนี้คือไม่มีคนออกแล้วไอลอร์ดโดมินิกเนี่ยเหมือนจะดีนะเหมือนจะดีแต่ก็ไม่ดีนะไอลอร์ดโดมินิกนี่คือเอาออกไปเถอะ Banshee เอาออกไปใช่ไหมลอร์ดโดมินิกเอาออกไป Rapid Fire Cannon ก็เอาออกไป Statikk Shiv ออกไปวอยไปที่กบอยสตาฟไอเนี้ยออกไปก็คือเจาะก่อเวทการเปลี่ยนแปลง rune โอ้โหการเปลี่ยนแปลงระบบและ rune นะตัวระบบ rune ใหม่ซึ่ง rune ใหม่โอเคใช่ patch 4.3เปลี่ยนระบบ rune นะใช่เพิ่ม feature ใหม่ไอสถานะของ rune ในระหว่างเกมคุณสามารถดูความโอเคเหมือนกับเพิ่ม UI เพิ่ม UI ทำให้ดูระบบ rune ง่ายขึ้นในเกมไม่มีอะไรในเกมอันนี้มันจะแสดงในเกมนะ การเปลี่ยนแปลงระบบ Dragon Soul Rework เมื่อโอเคเมื่อคุณทำฆ่ามังกรได้3ตัวติดต่อกันต้องได้3ตัวติดกันเลยนะต้อง3ตัวติดกันวงเล็บนะคุณจะได้รับโบนัส Dragon Soul มันเอฟเฟกต์ใหม่ให้โอเคก็คือเหมือนกับ Dragon Soul ใน PC ใช่ไหมยิเซล่าอันนี้
ก็คล้ายๆเหมือนประมาณ 70%แล้วกันแต่เราต้องได้มังกรสามเท่านั้นนะ
ใช่ต้องมังกร3ตัวเท่านั้นคือมันคือทำให้
ครับ
snowball นะอันเนี้ยคือทำให้เกมนำแล้วคือนำไปเลยอะ ถ้าเกมนำอะถ้าได้มังกร3ตัวนี่คือคุณแทบจะแพ้นะถ้าเป็นอย่างเงี้ยก็พยายามอย่าให้เสียมังกร3ตัวแล้วกันพยายาม last ให้ได้มังกรสุดท้ายอะเกมนำนั่นคือนำเลยตอนนี้นะ buff เกมนำ buff แบบอ่ะพี่ผมมองภาพตอนนี้นะก็น่าจะเป็น AP ต้นเกมเดินเกมไวๆอีเปริน fiddlesticks เกมนำเอามังกร3ตัวจบเกมตุ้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 มเอฟเฟกต์มังกรนะเมื่อกี้ Dragon Soul ถูกไหม Dragon Soul นี่ก็แบ่งเป็น4ตัวใช่ไหมมังกรน้ำแข็งมังกรไฟมังกรดินถ้าเป็นมังกรไฟมันทำอะไรได้ทำให้ Inferno Dragon นะได้รับพลังโจมตีและเวท 3% วิเยอะนะเยอะนะได้ 3% AD กับ
ใช่
AP ฟรีๆนี่คือโคตรเยอะเลยนะเอฟเฟกต์อีกได้เอฟเฟกต์อีกดูทำให้เกิดระเบิดรัศมี250หน่วยที่ตำแหน่งเป้าหมายเมื่อสร้างความเสียหายแก่แชมเปี้ยนศัตรูด้วยการโจมตีหรือ skill โอ้โหสร้างความเสียหายแปรเปลี่ยนเป็น110หน่วยบวกโบนัส20 พลังโจมตีบวก10 พลัง AD อ่ะบวก20 พลัง AD บวก10 พลัง AP cooldown 5 วินาทีบ้าไปแล้วถ้าคุณเสียมังกรไฟเป็นมังกรตัวแรกแล้วคุณเสีย3มังกรต่อมาคุณแทบจะปิดประตูแพ้เลยนะเนี่ยโอ้โหได้ AP AD 3% แล้วได้ตีธรรมดาได้แบบแรงขึ้นอีกอ่ะโอ้โหได้โอ้โหบ้าไปแล้วมันแรงนะเนี่ยทำมันได้แรงมากเลยเนี่ยแต่ถ้าเกิดเป็นมังกรดินล่ะมังกรดินได้รับเกราะและต้านทานอีก3หน่วยบวก
คือ AP
2% ว้าวเอฟเฟกต์ของมังกรดินนะได้รับโล่ป้องกันทุกอย่าง1โอ้โหได้เกือบได้โล่ขาวอะได้โล่ขาวอีก210หน่วยหากคุณไม่ได้รับความเสียหายจากแชมเปี้ยนป้องกันเวลา5วินาทีโอ้โหมังกรดินนี่คือถึกกับถึกเลยอะแต่ผมว่ายังไม่ว้าวเท่ากับไอ้มังกรไฟนะไอ้มังกรไฟนี่ว้าวกว่านะโอเคมังกรน้ำฟื้นฟู 2% ของที่หายไปทุกๆ5วินาทีโอ้ hard <laughs> hard .a วะเนี่ยฟื้นฟู 2% ของพลังชีวิตที่หายไปทุกๆ5วินาที ไม่ hard คือ 1%นี่คือ 2%นี่หนักกว่า hard อีกเนี่ยเอฟเฟกและคือฟื้นฟู 2% นี่คือฟื้นฟู
เท่ากับมังกร
2%นี่คือแบบว่าต่อให้โดนโจมตีก็ฟื้นฟูด้วยนะเนี่ยบ้าไปแล้ว เมื่ออ่ะโอเคเอฟเฟกต่อมาคือเมื่อสร้างความเสียหายแก่แชมเปี้ยนศัตรูหรือการโจมตีหรือ skill จะฟื้นฟูพลังชีวิตประมาณ1เป็น4วินาทีอ่ะตี heal aura มันคือตี heal มันไม่ใช่การดูดเลือดนะ มันคือตี heal อันเนี้ยตีโจมตีธรรมดาแล้วได้เลือดคืนอ่ะมันไม่ใช่แบบว่าต้องตีก่อนถึงจะดูดเลือดอีกฝั่งมาไม่ใช่ มันคือตี heal โอ้โห โอ้โห โกงหมดเลย1 2 3โอเค เกมนำจะจ๋าเลย ว้าว สุดท้ายมังกรทุบน้ำแข็ง โอ้โห ลด cooldown 7หน่วย โอเค เอฟเฟกคือติดเครื่องหมายเป้าหมายเวลา 3 วินาที เมื่อสร้างความเสียหายแก่แชมเปี้ยนโจมตีหรือ skill slow แชมเปี้ยนอีกฝั่งที่ติดเครื่องหมาย โอเค สร้างมาเท่ากับความเสียหายจริง 10%โอ้ โคตรแรง ความเสียหายที่แชมเปี้ยนศัตรูได้รับขณะมีเครื่องหมายติดอยู่ โอ้โห มันคือ Mark of the Weakness อ่ะ อันเนี้ย มันคล้ายๆ Mark of the Weakness เลยเนี่ยโอ้โห ใช้ได้ใช้ได้ แรงทุกอัน แต่ว่าแรงสุดน่าจะเป็นในเวอร์สุดน่าจะเป็นไอเนี้ย น่าจะเป็นมังกรไฟกับมังกรไอเนี้ย มังกร น้ำนะที่ผมว่ามันเวอร์จะจัดเลยจะจ๋าเลย ใช้ได้ใช้ได้ ดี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 เกม snowball ดี เกมไว เกมไว การปรับเปลี่ยนความเสียหายแก่ป้อมปราการ โอเค โอ้ความเสียหายพื้นฐานจากแชมเปี้ยนแต่แก่สิ่งปลูกสร้างคือเวลาเราตีป้อมใช่ไหมมันคือความเสียหายพื้นฐานแชมเปี้ยนบวกโบนัสการโจมตีบวก 50%ของ AP โดยจะเลือกระหว่างจากค่าสูงกว่าเมื่อสองอย่างนี้คือหมายความว่าถ้าเกิดคุณเป็นแชมเปี้ยน AD มันก็จะเป็นเอา AD มาตีอ่ะถ้าเกิดคุณแบบว่าค่า AD เยอะมากกว่าค่า AP อ่ะประมาณนั้น ตอนนี้คืออะไร ตอนนี้คืออะไร ตอนนี้เขาปรับใหม่เป็นความเสียหายพื้นฐานจากแชมเปี้ยนสิ่งปลูกสร้างนะฮะแชมเปี้ยนธรรมดาก็คือเหมือนเดิม บวกพลังโจมตีบวก 40%ของพลังเวท โอเค ไอเนี้ยคือเมื่อกี้ถ้าเราพูดฟังที่ผมฟังมานะ คือมันการ buff มันคือการ buff AP ใช่ปะไอการที่เขาปรับมาตรงนี้มันทำให้พวก mage ตีป้อมเบาลงนะ ก็ช่วยมั้ง ก็ช่วยแหละ ช่วยให้ทำให้เกมไม่จบไวเกิน แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณเสียมังกรสามตัวก็จบอยู่ดี ไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่ แต่ก็น่าจะเห็นผลอยู่ Ghost Polo โอเค พูดสั้นๆเลยตรงนี้คือ มันตายได้แล้ว มันคือมันถ้าเกิดว่ามันโดนตี3ครั้งมันก็ตายอ่ะ โดนตี3ครั้งตายแล้วก็ตื่นใหม่ตอน 60 วิ ตายได้1นาที Ghost Polo ไม่ติด stun จะฟื้นฟูพลังชีวิตหายไป5วินาทีก็คือ ค่อยๆ heal กลับมา ไม่มีผล ผมว่าตีก็คือตายทำให้เกม snowball มากขึ้น เพราะว่า Ghost Polo มันมองไม่เห็นป่าตัวเองละ พอ Ghost Polo ไม่อยู่ใช่ไหมป่าจะโดนบุกแล้วเราจะเสียแคมป์ป่าไอพวก jungle ทีมเราก็จะเสียเงินในการฟาร์ม อันนี้ heal นี่คือ spell ปะน่าจะ spell นะอันเนี้ยปลดอันนี้คือ heal spell ใช่ปะฟื้นฟูพลังชีวิต โอเค ให้แก่คุณแชมเปี้ยนใกล้เคียงที่บาดเจ็บหนักที่สุด และมอบความหายมอบความเร็วในการเคลื่อนที่ 20%ให้แก่ทั้งคู่ 1 วินาที เอฟเฟกต์นี้จะมอบเพิ่มขึ้น 100%เมื่อแชมเปี้ยนพันธมิตร โอเค ก็หมายความว่ามอบให้เพื่อนมากกว่า ผลที่จะลดลงครึ่งหนึ่งสำหรับแชมเปี้ยนที่รับการ heal ไปเมื่อเร็วๆนี้อ่าฮะ ก็หมายความว่าถ้าเกิดคุณเล่นโซลกะอย่างเงี้ย ถ้าเกิดคุณ heal ก่อนแล้วกดค่อยกด spell heal อะ heal จะแสดงผลได้ไม่เต็มที่ คุณต้องกด spell heal ก่อนแล้วค่อยกด skill 2แทน
มันคือคิวชนกับคิวมันกันเอาแต่เพื่อคิวไปไง
ฟื้นฟูพลังชีวิต 90 ถึง 310 เพิ่มขึ้นนะ 30 หน่วยอ่าฮะ ใน lane phase ก็น่าจะแบบว่าถึกเพิ่มขึ้น ให้กับคุณและแชมเปี้ยนพันธมิตรที่ใกล้เคียงที่สุดที่บาดเจ็บเหมือนเดิม และได้โบนัสในการเคลื่อนที่เพิ่มขึ้นอีก 10 หน่วย โอ้โห heal แรงขึ้น วิ่งเร็วขึ้น ก็เหมือนกัน ตัดกันการ double heal เหมือนกัน ก็ทำให้แชมเปี้ยน support ที่หยิบ heal ไปใน lane phase เก่งขึ้น โซลากะ โซนาจันน่า อะไรพวกเนี้ยที่ผมเห็นนะ น่าจะแบบทำให้เลี้ยง AD ได้ดีขึ้น Smite เมื่อคุณติดตั้งเวท Smite แล้วจะมีการแสดงเกณฑ์พลังชีวิต monster สำหรับการประหารด้วย ก็เหมือนที่ผมเคยบอกไปมันจะมีหลอดเหมือนกับเป็นไปอ่ะเหมือนหลอด ulti ไปอ่ะมันจะบอกว่าถ้าเกิดว่าต่ำกว่าเกณฑ์เนี้ยกด Smite ปุ๊บตายทันทีประมาณนั้น ก็ถือว่าดีมันจะทำให้การ smite แย่งมอนป่าแย่งมังกรกันดีขึ้น มันทำให้แบบว่า jungle smite ได้ง่ายขึ้นนะ ก็ตรงนี้นะ Rift Herald จะตายหลังจากชน Nexus หนึ่งครั้งนะ Nexus นี่คือป้อมใหญ่นะ แต่จริง ๆ แล้วรู้ไหม ผมอยากจะพูดนิดนึง ว่าไอการที่เขาแบบว่าทำ Rift Herald ที่มันเกี่ยวกับ Nexus มาเนี่ยมันไม่มีประโยชน์ เพราะอะไรรู้ปะเพราะ Rift Herald มันคงไม่มีคนเก็บ
ไปชนกัน
Rift Herald ไว้ชนกับ Nexus หรอก เอาตรงๆนอกจากเกมจะนำจริงๆอ่ะ คือไอเนี้ยผมว่าไร้สาระมากๆเลย คงไม่มีคนหยิบ
ร้อย
100 เกมจะได้เกมหนึ่งมั้ง
ร้อยเกมจะทำให้
มันไม่มีใครหยิบ
เออที่ไปชน
Rift Herald แล้วก็รอจนกว่าจะแบบรอ late game เข้ามาปล่อยแต่มันหมดเวลาก่อนแล้วก็มันเกินไปว่ะนั่นแหละนะ
ไม่ได้
ประมาณนี้ Rift Herald ความเสียหายแก่ Nexus จาก 775 ถึง 115 เอ้ย 100 1125 ใช่ไหมขึ้นอยู่กับเลเวลใช่ปะเป็นพลังชีวิตสูงสุดของ Nexus คูณ 25%อันนี้ผมไม่ชัวร์ว่าแรงขึ้นหรือเปล่านะ แต่ผมว่าน่าจะแรงขึ้นนะเนี่ยทำเป็นเล่นน่าอันนี้คือน่าจะแรงขึ้นนะ nerf Rift Herald ทำให้เกมแบบไม่ snowball หนักขนาดนั้นเกินไปชน Nexus แรงขึ้นแต่ว่าชนในครั้งเดียว การเปลี่ยนแปลงในเกมเพื่อความสะดวกสบายเมื่อหากโดนป้อมตีอย่างต่อเนื่อง การโจมตีครั้งสุดท้ายจะไม่ถูกขัดจังหวะด้วยระยะทางหากใช้ศัตรูขึ้นเกินระยะโจมตีฮะ เพิ่มพลังเพิ่มประสิทธิภาพร้านค้าในเกมก็ทำให้ภาพทำให้ UI มันสวยขึ้นนั่นแหละ เพิ่มประสิทธิภาพการประกาศของ buff ฟ้าและ buff แดงก็มีการรับนับ cooldown ของ buff ฟ้า buff แดงแล้วตอนนี้ การแตะ mini icon ของเพื่อนร่วมทีมก็อาจจะเป็นการแสดง cooldown ultimate ของพวกเขาด้วยอ่ะก็ดีขึ้นมั้งทำการเพิ่มประสิทธิภาพในกระดานคะแนน ก็น่าจะเห็นอะไรมากขึ้น นี่ก็นั่นปรับให้มันแบบว่าอ่าน map ง่ายขึ้นอ่ะอ่าน minimap อ่านอะไรในเกมง่ายขึ้นตรงส่วนนี้ support เล่นสบายขึ้นนะตรงส่วนนี้นะ สุดท้ายเรื่องของ skin ละไม่มีอะไรบีโมเขาแคสดินปัมกินเฮด fiddlesticks ถูกมากเลยนะ575ถูกมากๆเลย 525บ้านเนี้ยถูกมากๆเลย Spirit Blossom เอ้ยสวย Spirit Blossom สวยจังวะมาสเตอร์ยีอาริฮะฮะโอเคเขาเขียนผิดนะเขาเขียนไปว่า Spirit Blossom มาสเตอร์ยีอันนี้คือมาสเตอร์ยีธรรมดาอ่ะเขียนถูกแล้วนี่หว่าอันนี้คือมาสเตอร์ยีแบบพิเทศอันนี้คือแบบธรรมดา ก็เป็นเซต skin Spirit Blossom แหละผมรอเซตอยู่ นี่สวยมากเลยเซตโอเค ก็โดยสรุปครับผม patch นี้ 4.4 คือ Major Change ที่แท้จริง มันคือการปรับมาทำให้สาย AP Mid Lane AP Jungle AP Support เล่นได้ดีขึ้น ก็อวยทุกอย่างเลย อวยตั้งแต่การเคลื่อนที่ไวใช่ไหมอวยตั้งแต่ ทำให้แอนิเมชันการใช้สกิลดีขึ้น แล้วก็อวยตั้งแต่ไอเทมใหม่แล้วก็ไอเทมใหม่ที่เข้ามาอย่าง Crown of the Shattered Queen นี่คือ ว้าวมากทำให้ AP ถึกมากๆเลยนะ แล้วก็ทุกอย่างไอเทมทุกอย่างตอนนี้ของ AP อะครับ ได้เจาะเกราะแล้วเจาะเกราะเวทอีก 7%นะ ใครว่าสาย AP ไม่เก่ง แผ่นนี้คุณได้เห็นแน่ โซอี้มาแน่ บางคนคิดว่าเออเดี๋ยวมันคือการ nerf AP หรือเปล่า ผมตอบเลยว่าไม่เชิง nerf เพราะอะไรรู้ไหม คุณต้องไปมองเรื่องของ pain point ของสายนักเวทอะมันคืออะไร 1 คือการใช้สกิลที่ไม่ต่อเนื่อง เพราะว่าคุณมี cooldown เยอะ นี่เขาก็แก้ให้ เขาก็แก้ให้แล้ว 2 คือสกิลไม่แรงพอ เขาก็ทำให้อีกแล้ว 3 คือมันตัวมันบาง <laughs> เขาก็เลยมีไอเทมใหม่อย่าง Crown of the Shattered Queen มาให้ ว้าว คุณคิดเอาเองแล้วกันว่าเขาพยายามที่จะอวยนักเวทกันแค่ไหนอ่ะ ก็ถ้าคุณอยากจะเล่นตาม meta คุณก็เล่นได้ แล้วคุณก็ระวังอีเฟลินกับ fiddlesticks ด้วยใน patch นี้นะ แล้วก็เดี๋ยว meta มันนิ่งเดี๋ยวผมจะมานั่งทำ tier list กับยิเซล่าเหมือนเดิมครับผม หากชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กด subscribe ด้วยครับผม เป็นกำลังใจให้ผม Edwin X นะ ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ